สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนปูตานะครับบ้านละอ้อครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่กับพ่อผู้ใหญ่ครับ <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้มีงานหยังครับ
ผู้ใหญ่คือกัน
ฉลองปูตา
ฉลองปูตา
สาม
หกค่
เออ
ครับผมพี่น้องนี่แหละครับ มาซอยการซอยงานไอ้ไส้มื้อนี้ครับ บรรยากาศนาดอนปูตามื้อนี้ครับบังไฟถ่ายพระท่านพี่น้องเข้าเจ้าจูดแล้ว เบิ่งตอนนี้ไอ้แซมเพิ่นนอนอยู่
ำหมาหมาซอยเก็บของขึ้นรถได้เร็ว
บรรยากาศครับ อันนี้ บรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แล้วก็เราไม่ออกหนึ่ง
โอ้ย
เออก่อนให้กระตักเด้อ
โอ้ยครับเอ้ย
หอมหน่อยหอมหน่อย
หอมหน่อยเอ้ยหอมหน่อย
นะแล้วก็ถึงเอาว่ามันกระตักดูเลย
ก็ เจ้าก็ดึก แท็กซี่
แม่น้อง
โน่ครับ โน่ พ่อพี่พ่อพี่ พ่อพี่ สวัสดีครับ ฮะ เหรอ เจ้าเตอดูเร็ว ฮะ ตั๋นตั๋น
มื้อไหนไปบ้านบ้านกอ พ่อใหญ่ก็ไปกันเลย
เห็นอยู่ป่ะ
ไปเลย ว่าไปเห็นอ่ะน้ำเชี่ยกันดิ ดีแล้วมียกเป็นแผ่น พ่อใหญ่ไปทุกงานเลยว่าลูกหลานไปของไป
บรรยากาศดอนปูตาจะปูตา โอ้ดีครับ
หัวเราหัว เราลุกไป
บรรยากาศทั้งนาดอนปูตามื้อนี้ครับพี่น้องมาฉลองโอ้ยถ่ายบ่ทันบังไฟ บังไง จะได้ดีครับ
เออลำให้
<laughs>
เออเลยลูกลาเลยลาก็ได้ก็แม่เพ้อจำมือเลยว่าเราลูกเน่า
แน่
เอ้า มันจะสาววันที่ได้เอา
เศร้าครับเศร้า
บ่ พอดีเลย อันบางมันบางยืนชาวอันปะปีงานนึกกันเด้อเออเออเออ
พ่อเศร้าโดนแล้วเศร้าตลอด
โอ้ยเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ครับสวัสดีครับ
เออดีไปดีก่อน
เดี๋ยวก็ ก็อยู่
เอออันอยู่ดีแม่งเด้อก่อนเด้อ
ครับครับ
ว่าสิ่งใดก่อนมุ่งมา่ปรารถนา
สาธุขอบคุณครับ
เออ อันความมุ่งปรารถนาเด้ออันกูนิยม
ครับ
ที่ปัญญากูนิยมมันไกล
ครับผม
เอออันลาบมันรวยเด้อก่อนเด้อ
ครับสาธุครับ
ปรารถนาสิ่งใดก่อนมาบืนแบบไกลเด้อก่อนเด้อั
คร บสาธุขอบคุณหลายๆครับ
เออ เออสา
ขอบคุณครับ สาธุโอ้ย
ธุ เออ <laughs> มันดังอยู่เลยก่อนเอ
<laughs>
อ
แล้วเอาเก็บให้ยอมก็เป็นยัง
ปู่ นี่ครับปู่ผมเป็นหยังก็ได้นั่งปู่ผมเป็นพ่อเขาจำนะครับ
ก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ยากดอก
เพิ่นเป็นพ่อจำเนาะ ก็ได้นั่งนำเพิ่น บ่ธรรมดาเด้แต่ละพลนี่
ลูกมาก็
แต่ละพลนี่หลาน พ่อเขาจำนะพี่น้องธรรมดาเด้
ลูกหลานเด้อเนี่ยลูกเฒ่าเอ้ยเนี่ยลูกหลานมาล่ำให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ อันดังๆเออของมัน
อันนี้เก็บ เก็บของแล้ว
เนี่ยจังมาเอาอีกพอพอลงนะ
ตอนนี้ว่าสิถ่ายว่าสิไปเบิ่ง เวทีพุ่นเวทีอยู่ทางฝั่งพุ่นแต่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดัง เปิดเพลงลิขสิทธิ์ ก็เลยยังบ่ไปดอก ก็เลยพาเบิ่งบรรยากาศดอนพุตาเจ้าพุตา อยู่ครับ
เนี่ยดิแอนก็เอา
บรรยากาศ ร่มเย็นครับ
ในที่ต้องอันนี้เนี่ยตอดตอดตอด
หกโมงเจ้า
เขาทำตัวมา
ใส่ใส่บาตรมื้อเช้า ฉลองปู่ตามื้อนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็สิเป็น เบิ่งหมอลำครับพี่น้อง หมอลำ คงสิได้กลับไปเอาชุดเตรียมของมาตอนนี้ให้แซมพักผ่อนครับผมได้พักผ่อนแล้วแต่เรายังบ่ได้พักผ่อน
กลับหลังได้บ่ล่ะ
นะครับ อ่ามาเซอร์เวย์เบิ่งบรรยากาศตัวพี่น้องบรรยากาศ เฮ็ดใหม่โอ้ นี่เพิ่นเปลี่ยนเฮ็ดใหม่หลายเติบเลยครับพี่น้องเปลี่ยนประตูใหม่ หลังคาใหม่นะครับ ประมาณทาสีใหม่พู้นตั่ว เคย เคยเคยไฟไหม้ครับพี่น้อง เคยไฟไหม้
นี่นะว่าเอาไปให้หมดมันเป็นของ
เอ้ยของมันเป็นของเจ้าปู่บ่นี่
ของปพี่บ่ของเจ้าปู
คืออันของวัดคือสิเก่าซะ
เออเสียงก็อันนั้นมาที่โดมตัวตัวนั้นตัว
ครับ
เรากันอยู่หันเดียวกันมาเอง
แล้วอันนี้เมื่อเมื่อเช้านี้เพิ่นใส่บาตรบ่หรือ
เออนะใส่บาตร
ฉัน ครับ
ใส่บาตรแล้วเทีเดียวนะนะใส่บาตรสวดมนต์ใส่บาตรแล้วเลยทีเดียวเออแล้วตะวินะก็ดอกเนา
ครับ เรียบร้อยอันนี้แล้วแล้วแล้วหมดแล้ว บ่เตอร์บีจักหน่อยนี่
เออจากนายอูก็ดีขึ้นนะถึงเลิกพระได้ก่อนบางเจ้าเชิญได้มาให้จีได้
<laughs> อ๋อยกพระบ่ บ่ได้อยู่ผมสิไปงานต่อได้ยามแลงบ่ได้อยู่เด้
ไปไปเล่นอีก เอาไปเล่นอีก
อุบลนี่
บ่
งานซุมื้อเด้บ่ได้พักเด้นี่
มาอื่นเด้อ
อาศัยว่า
กันมาอื่นว่างแวะมาในเด้อ
อาศัยว่า
เออก็อีกูเน่ดูที่เน่ดูอันนั้นตาจักเดิมมาล่ำ เฮ้ยเท่ที่ก้อนกูเน่ตะมึงก็กูเน่ตะ
เห็นหน้าเดี๋ยวไ
นี่ครับบรรยากาศโอ้ยเปลี่ยนหลังคาใหม่ บ้านเจ้าปู่โอ้ยงามงาม เบิ่งบรรยากาศเพิ่นหด <laughs> ปู่เพิ่นก็สิเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านนะครับ โอ้ครับ เดี๋ยวบึนได้ไงเหรอเจ้าจะลาเมเนี่ยก็แต่บึนนี่ก็ตีเบิร์น ตีเบิร์นกูเลยเนี่ย ครับ เพื่อนเพื่อน ฮะ <laughs> หัวน้ำ หัวน้ำเป็นสีมงคล เป็นผู้ถูกเลือก โอเคครับพี่น้องในคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ตอนนี้ยังถ่ายหนะวิธีบ่ได้พี่น้องข้าเจ้าเปิดเพลง <laughs> โอเคว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงตุ่มๆนะโอเคเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศอบอุ่นครับพี่น้องพี่น้องกลับมาหา เห็นหลานชายมาหาเขาเจ้าก็ดีใจครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ